ครับท่านหัวหน้าส่วนราชการชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเปิดไปขอเรียนเชิญครับ
เกษตรกรแห่งชาติ พร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดได้พร้อมใจกันจัดโครงการ เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดชัยนาทที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายมานะจันทร์ผ่องประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใย ในความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทรงพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงกรุณูปถัมภ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและ นำไปช่วยมอบข้าวสารในครั้งนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานพระราชปณิธานในในการ ขอแสดงความนับถือเป็นอย่างสูง
ชัยนาท รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจอันงดงามของท่านประธานสภาเกษตรกรจังหวัด และคณะกรรมการ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตันที่ท่านเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศในการถวายทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง ครับในลำดับต่อไปเชิญครับกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการสภาเกษตรกรเชิญนะเชิญนะเชิญเชิญชุดแรกครับ ยืนยืนด้านข้างหลังท่านมานะอาจารย์ปองครับ ครับสำหรับพิธีส่งมอบข้าวสารนะครับให้กับมูลนิธิราชประชา
เนี่ยเขาเอาจะแจกเยอะเลยลูกโอ้เดี๋ยวเขาขึ้น แจกเลยลูกแจก แจก